รอบรั้วกินได้นะครับ วันนี้จะพาไปรู้จักกับต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้รั้วข้างๆบ้านนี้เองนะครับ มีอยู่ต้นสองต้นนี่แหละนะครับ นี่ครับผลมันก็จะ สีแดง แดงเหลืองนะครับ แดงขาวๆนะครับ ถ้าลูกสุกมันก็จะสีดำนะครับ สุกมากๆ อันนี้ก็เอาไว้กินส้มกินอะไรได้นะครับ หรือว่าจะนำไปเชื่อมไปแช่อิ่มอะไรก็ได้ หรือว่าแบบลูกดำๆเอาไปแบบไปทำไวน์อะไรก็ได้นะครับนี่ อันนี้ก็มีสรรพคุณเยอะนะครับ สรรพคุณทางยา มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยในเรื่องชะลอ วัยและลดริ้วรอยนะครับ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แก้อาการอ่อนเพลียเมื่อยล้านะครับ เพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้ร่างกาย ช่วยให้เจริญอาหารนะครับ มีส่วน ช่วยในการลดความอ้วนนะครับ ช่วยขยายหลอดเลือดและป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้นะครับนี่ เดี๋ยวจะเด็ดไม้ดูนะครับ อันนี้คือ ลูกแบบแก่จัดนะครับ สีดำนะครับ นี่เขาก็ นิยมเอาไปทำไวน์อะไรครับ นี่ บีบออกมาจะออกแดง กินได้ครับ มันก็จะมีรสฝาดๆครับนี่ถ้าเป็นสีนี้นะครับ นี่ ติดมือเห็นไหมครับแดงๆทำไวน์เหมือนไวน์องุ่นอะไรเงี้ย ส่วนนี้ครับลูกดิบมัน อันนี้เขานิยมไปกินส้มนะครับ หรือว่าแช่อิ่มก็ได้นะครับ กัดให้ดูข้างในมันจะเป็นยางนะครับ แต่ยางมันกินได้ครับ มันก็จะมีรสเปรี้ยวนะครับ แต่ไม่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวออกฝาดๆในมันตรงกลางนะครับ มันจะฝาด เห็นไหมครับ ดกมากครับเมื่อก่อน ตอนนี้ก็ดกลูกใหญ่มาก ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ มีดอกด้วย ถ้าจะปลูกก็นิยมเอาลูกดำๆนะครับ ไปเพาะชำ เวลาจับก็ระวังด้วยครับ มีหนาม หนามแบบยาวๆเลย มีสรรพคุณอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ สรรพคุณทางยาประมาณห้าสิบกว่าอย่างเลยนะครับ แก้โรคได้ กินประจำเป็นยาดี ส่วนมากผมก็จะเอามากินส้มนี่แหละเวลากินกับพริกนะครับ นี่ดกมากครับ แต่ลูกใหญ่ๆเลยครับ อันนี้ก็ เห็นเขาขายอยู่ตลาดประมาณถุงละยี่สิบนะครับ ได้ประมาณถุง ถุงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถุงเล็กๆนะครับ นี่เราปลูกไว้กินเองนะครับ ก็ประหยัดไปได้อีก